สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ให้พี่ป้ายขี่หลังแน่เร็วพี่ป้ายขี่หลังเป็นบ่ ไปลองนอนเบิ่งอุ้มสิเป็นจังได ยังหักคือเก่าบ่
เปื้อน
เอานักแสดงเนาะลองเบิ่ง
เปื้อน
นี่เปื้อนก็อดเอาตัวเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งเอา เนี่ย เอาเฮ็ดได้ดีว่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง เออเออโอ้ยใจสิขาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยผุ่นทั้งผุ่นใจสิขาดคือกัน เออเอาที่สักคือวีแล้วเอาสักคือวีแล้วเอาโอ้ตายตายแท้เอา เออ เอาลงทุนลงทุนลงทุนเออเอาเฮ้ยเฮ้ย เออ พี่มาแล้วลุ่มแล้วพี่ตั้งพี่ลุ่มแล้ว ออกเด้อออกเด้อออกเด้อเออเออเอาลุ่มแล้วลุ่มแล้วเออเออออกเด้อออกเด้อพี่ไปอุ้มได้ออกเด้อเออ กิ่งไว้บุญเด้อนักแสดง เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ไปเป็นอย่างเนาะพี่ไป โอ้ยโอ้ยนั่น นั่นนั่น เออพี่ไปเป็นอย่างตั้งพี่ปลุกแล้ว เออ พี่ชัยเริ่มปลุกแล้วเออปลุกเออพี่ไปเป็นหยัง เออ เอาไหมเบิ่งเอา หุ่น นักแสดงเออเอา โอ้ยโอ้ยอุ้ม
โอ้ เปื้อนหมดเลยเห็นบ่
โอ้ คืออยู่ตัว โมโหคือกันค่ะ โอ้ยังหักพี่ป้ายอยู่ โอ้บ่ทันลืม นักแสดง
ฮะ เปื้อน เอาพูดห้องมึง มึงเปื้อนหมดเลย
หักคือเก่าหักคือเก่าหักพี่ไปอยู่ แม่นบ่ เดี๋ยวพี่ไปกับพาไปอาบน้ำสันตัว หักพี่ไปเด้ พี่ไปเป็นหยัง หืม
ถ้ามีตังค์อยู่พี่ไปนอนยังไงก็บ่ได้คือเรา
เออเออออกออกออก เออนอนลงนอนลงให้พี่ป้ายขี่หลังมึง เฮ้ยเฮ้ย อยากเล่นกับพี่ป้าย
โอ้โห สภาพ
พี่ป้าย
สภาพอากาศ นี่นะครับ
เน่เน่เน่ ออกออกออกสองมี <laughs> หักพี่ป้ายอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสินอนเอาเฮียนอนเอาเฮีย เอาแล้วเอาแล้วเองเขานอนอย่างนั้น โอ้ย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 
หมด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 
คนแดงคนแดงกอกกัน โอ้ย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  ออกเด้อออกเด้อออกเด้อ แน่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 ไม่กวดไม่กวด
หมด
หมดก้อย เอาเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากนอนนะพี่ โอ้ถ้าพี่ยานพี่ไปเป็นหยัง ตีน
หมดกัด
โอ้โอ้คลิปนี้คนเบิ่งเป็นล้านแท้แล้วเนี่ย
เอ๊ะ
แต่คลิปนี้ออกหลอกแอกแลก
ไหนไหนไหนพี่อุ้มทำอะไร
อัดสองมีนี่แล้วห่วงแห้งยันพี่ไปเป็นหยังห้องกากๆอยู่
เปื้อนไปแล้วมึงนี่
โอ้บอกไม่มีค่า ไม่มีค่าพอ
เบิ่งนี่สองมีวนอุ่นอัวอยู่
คิดว่าพี่ป้าจะเป็นอะไรใช่ไหม
ห่วงพี่ไปสองมีห่วงคือกัน
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับลองไหมคะ
เออผู้กำกับก็ลองดู
เสื้อผ้าก่อนเนาะตอนนี้ ซักเสื้อผ้าก่อน
ผู้กำกับลองไหม
อันนั้นนั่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 น
น้องป้ายทำเสียงด้วยทำเสียงด้วย
โอ้ยโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
ช่วยพี่ป้ายยังไงดีช่วยพี่ป้ายยังไงดี
โอ้ยเนาะ อยากช่วยพี่ป้ายเด้
พี่ป้ายเป็นไรอ่ะ
ระวังเด้อขาหลังนะ
พี่ป้ายเป็นไรอ่ะนันเดียน่าแล้ว
สิปวกแล้ว
ตบไปแล้วนะ
ว่าบอกไม่ฟื้นใช่ไหม
ตดใส่หนาเลย
ไม่ฟื้นใช่ไหม ตดใส่เลยกลิ่นอย่างนี้แหละฟื้น
ลุกบึ้บเลย
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ
เอาลองพ่อใหญ่อุ่นมากิ่งเบิ้ง นั่นอาจจะพี่ย่านพี่ไปเป็นหยัง
อ้าว แต่คนรักพี่ป้าย
นั่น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 ขาหลังเขาได้นั่นนั่นนั่นเออ
เฮ้ยหนูอุ้มเลขอะไรอ่ะที่เท้าหนูอุ้มอ่ะ
เรียกยังนะ
ทำไมเท้าถึงเป็นเช่นนั้น
ให้พี่ไปขี้หลังตี
ผู้กำกับอยู่ใส่ ไหนผู้กำกับมาเร็วแสดง
ผู้กำกับมากิ่งเบิ้งผู้กำกับ
กวดกับท่านไหนแล้วเลยเปิดให้กัน
ยังรักพี่ป้ายอยู่เหมือนเดิมนะคะ
น้องป้ายสูงเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยังคิดหอดอยู่
171ครับ
โอ้ หนูอุ้มสูงเท่าไหร่หนูอุ้มสูง2 เมตรยัง
ยังไม่ถึง2 เมตร ยังไม่ถึง2 เมตร
ลิ้นดำหรือว่าโดด ลิ้นดำหรือ
ลิ้นเขาจะเป็นอย่างนั้นเองลิ้นเขา
มีปานเหรอ
จ้ะ
หนูอุ้มมีปานที่ลิ้นเหรอ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะก็ลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ